ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ คือผมอยากจะประกาศให้ทุกคนที่ติดตามช่องผม ได้รู้ครับว่า คลิปนี้เป็นคลิปเปิดนะ ก็คลิปนี้เราจะมาเล่น Roblox ไม่ไม่ไม่ no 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 ไม่ไม่ใช่ ไม่ คือผมจะแค่มาบอกเฉยๆว่าผมกลับมาแล้วนะครับ เย้อ้าวไม่ดีใจเหรอ ดีใจสิ เย้ก็แค่นี้แหละ เป็นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ก็แค่จะมาประกาศว่าผมกลับมาแล้ว ที่จริงก็กลับมาจากต่างจังหวัดนานแล้วแหละ แต่ก็แค่ไม่มีเวลาว่างมาอัดคลิปเลยนะ ก็ออกมาข้างนอกทุกวัน ก็กลับมาแล้ว กูพูดกลับมาแล้วกี่รอบแล้ววะเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ บายบุย